อ๋อ อืม มีแค่ปรับปีด้วย กินด้วยกันค่ะ เฮ้ย อะ อ๋อป๊าป๊า sleeping อย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่
转转。
จวนจวน ไอ้มันเป็นวิดีโอนี่หว่า
一。
เจฟฟี่ use spoon แชร์มามีได้ไหมคะ ลูกบ้านนี้เขาทานส้มกันทั้งลูกเลยนะคะ ลูกมันเขียนได้เหรอ 1 year 2 months อ่ะ
耶耶耶耶耶！要去看阿祖了，对不对？
好。
You want to slide 吗？嗯。
ฝน เรื่องของเรื่องอ่ะคือ เอ้ย อร่อยไหมคะ And my thunder.
你看看你孙子。
The ocean. Makes sense. You're what, 8? Can't sail?
我被关在外面。
หาลูกไม่เจอพ่อกับแม่มัวแต่ดูหนัง <laughs> คุณลูก เย่ เย่ ลูกไม่แกะเปลือกเลยเหรอสตรอเบอรี่เขาไม่กินเปลือกลูกเขาไม่กินเปลือก เย้ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บทำไงคะ
拜拜。你要掉弟弟啊？
หล่อจังเลย อย่าให้อาม่าเห็นนะ วิดีโอนี้จะถูกปิดเป็นความลับ
มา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 
ป้าป้ามามา จะไปเอาได้ Let me come to mommy. Big clean your teeth, okay? อ้าววิดีโอ
好。
Ready? 1, 2, 3, stop. มังกีกี มัง Oh my god, thank you so much. Can you hear me? ไอ้แพ่ยังน่ะ ตำมะคุงตี
你穿妈妈鞋子。
<laughs> เช่ เมนูอะไรคะเนี่ย แอปเปิลราดหน้าบะหมี่แห้งเหรอคะลูก ไม่ไหว <laughs> เซเซ ป๊าป๊าออเดอร์ชาให้ลูกอะคะ
妈妈。
จ้าจ้า thank
不是，这是猪猪，这是牡蛎。
妈妈。
<laughs> Thank you. เจฟฟี่คะ ขอบคุณครับมามีก่อน ขอบคุณครับเชี่ยเชี่ยมามี ทำไมอะ
嗯。
คิดสามีแล้ว เจฟ ทำอะไรอะ
一二三。
อะ
啊，嗯。
เป็นหมาลูก โอเค give Jeffy เจฟฟี่ help mommy put this มันน่ากินตรงไหนเนี่ย No No I don't.
ตึง
เจฟฟรีย์ Mommy want a tissue.
买顺用。
ทำอะไรคะ 是谁？我是谁？你。
รถยนต์เข้าแถว ไก่แอบกินไก่อ่ะ
ขอกว่าอย่างเงี้ยรู้
เจฟฟี่ how to go ไซ <laughs> ไม่ใช่不可以
喜欢吗？叫麦。
Happy birthday gift ว้าว谢谢谢谢小心哦。ไหนโชว์แม่ซิหน้ายังไง กินน้ำ กินน้ำเหรอคะ
我天哪！